ความรักเหนือสายน้ำเป็นเรื่องราวความรักของมณีสาวน้อยสุดสวยกับเจ้าชายพญานาคและมีลูกชายที่มีพลังสูง แต่ความรักของทั้งสองก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งความแตกต่างทางเผ่าพันธุ์และความกังวลของมณีที่กลัวว่าจะถูกสังคมรังเกียจ หากความรักของทั้งสองถูกเปิดเผยออกมา เจ้าชายนาคพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ความรักที่มีต่อมณี เขาสร้างบ้านให้มณีอยู่ใต้ท้องทะเล ซึ่งเป็นโลกที่งดงามและเงียบสงบ แต่สุดท้ายมณีก็ตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตบนบก เพราะเธอคิดถึงครอบครัวและเพื่อนฝูง เวลาผ่านไป มณีให้กำเนิดลูกชายหนึ่งคน ซึ่งมีรูปลักษณ์ที่พิเศษแตกต่างจากเด็กทั่วไป เด็กชายคนนี้มีเกล็ดเล็กๆ ที่หลัง และสามารถหายใจใต้น้ำได้ เด็กชายเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงและฉลาด เขาได้รับการเลี้ยงดูจากมณีด้วยความรักและความอบอุ่น เมื่อเด็กชายเติบโต เขาได้เดินทางไปยังท้องทะเลเพื่อตามหา เมื่อเจอพ่อที่เป็นพญานาคเขาก็ใช้ชีวิตในวังบาดาลอย่างมีความสุขค่ะ